สวัสดีครับ พวกเรานิสิตจากสาขาวิชาประมง คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการเพาะพันธุ์ปลากัดป่า ไปดูกันนะครับว่าจะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากปลากัดทั่วไปยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ
ปลากัดป่า หรือ ปลากัดทุ่ง ที่พบในธรรมชาติ ตามท้องนา หนองบึง ส่วนใหญ่จะเป็นปลาขนาดเล็กที่ไม่เด่นมากนัก ในสภาพปกติสีอาจจะเป็นสีน้ำตาล เทาหม่น หรือสีเขียว และอาจมีแถบดำจางๆ พาดตามความยาวของลำตัว อาศัยหลบซ่อนอยู่ระหว่างพันไม้น้ำในที่ตื้น ความพิเศษของปลากัด อยู่ที่ความเป็นนักสู้ โดยธรรมชาติเมื่อพบปลาตัวอื่นจะเข้าไปต่อสู้กันทันที และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นคือ การที่ปลาตัวผู้สามารถเปลี่ยนสีให้งดงาม เมื่อถูกกระตุ้นในสภาพที่ตื่นตัว ครีบทุกครีบจะแผ่กางออกอย่างเต็มที่ แผงเยื่อหุ้มเหงือกจะพองตัวออก พร้อมกับสีน้ำเงินหรือสีแดง ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในโทนสีต่างๆ ทำให้ดูสง่ากล้าหาญและสวยงาม
การกระจายของปลากัดป่าในประเทศไทย
ปลากัดป่าภาคอีสาน มีรูปร่างที่เพรียวยาว เกล็ดมีสีเขียว ทั้งที่ข้างแก้มและลำตัว ในบางตัวอาจมีเหลื่อมสีฟ้า ครีบสีเขียวหรือสีฟ้า และอาจมีลายประสีดำ ปลากัดป่าภาคกลาง มีรูปร่างเพรียวยาว ลำตัวมีสีน้ำตาลเหลื่อมแดง ครีบสีแดง และมีแถบสีเหลืองประที่แก้ม ปลากัดป่าภาคใต้ มีรูปร่างเพรียวยาว มีลำตัวสีน้ำตาลอ่อนเหลื่อมแดงและสีน้ำเงิน ครีบหลังและครีบก้นมีสีคล้ำแดง มีแถบสีฟ้าเรืองแสง ปลายครีบหางมีแต้มสีแดงสด ปลากัดป่ามหาชัย มีรูปร่างเพรียวยาว สีของเกล็ดเป็นสีฟ้าอมเขียวหรือสีเขียวอย่างเดียว แวววาวทั้งตัว สีลำตัวมีสีเข้มตั้งแต่สีน้ำตาลจนถึงสีดำสนิท บริเวณแก้มหรือแผ่นปิดเหงือก เป็นขีดสีฟ้าสองขีด ปลาชนิดนี้บรรดานักเลงที่เล่นปลากัด หรือมืออาชีพที่เล่นปลากัด ซึ่งเป็นชาวชนบทเป็นส่วนใหญ่ นิยมเลี้ยงไว้เพื่อกัดแข่งกัน เนื่องจากปลากัดทุ่งจะกัดไม่ทนเหมือนปลากัดหม้อ แต่จะกัดเก่งและทำให้รู้ผลได้เร็วขึ้น การเพาะพันธุ์และการอนุบาลลูกปลากัดป่า ปลาเพศผู้ ควรคัดปลาที่มีอายุประมาณ สี่ถึงหก เดือน และแข็งแรง ปราดเปรียว ลักษณะสีสดสวย ชอบสร้างรังซึ่งเรียกว่าวอร์ด โดยการพ่นฟองอากาศที่มีน้ำเมือกจากปากและลำคอผสมอยู่ด้วย ซึ่งแสดงว่าปลาเพศผู้มีความสมบูรณ์ทางเพศเต็มที่ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ ปลาเพศเมีย ควรคัดปลาที่มีอายุประมาณ ห้าถึงหก เดือน และแข็งแรง สังเกตบริเวณท้องมีลักษณะอูมเป่ง บริเวณใต้ท้องมีจุดสีขาวใกล้กับรูทวาร เห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งตุ่มสีขาวนี้เรียกกันว่าไข่นำ การเพาะพันธุ์ปลากัดป่าก็เหมือนการเพาะพันธุ์ปลากัดทั่วๆไป โดยมีวิธีดังนี้ หนึ่ง นำขวดปลาเพศผู้และเพศเมียที่มีความสมบูรณ์ทางเพศเต็มที่มาวางติดกัน ซึ่งวิธีนี้เรียกว่าเทียบคู่ ซึ่งควรจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสิบ วัน จากนั้นนำปลาเพศผู้และเพศเมียใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับผสมพันธุ์ และใส่พันธุ์ไม้น้ำที่ทำความสะอาดแล้วลงไปด้วย เมื่อปลาสามารถปรับตัวให้ชินกับสภาพภายในภาชนะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ปลาเพศผู้จะเริ่มสร้างหวอดติดกับพันไม้น้ำ หลังจากสร้างหวอดเสร็จ ปลาเพศผู้จะพองตัวกางครีบ ไล่ต้อนตัวเมียให้ไปอยู่ใต้หวอด ขณะที่ตัวเมียลอยตัวขึ้นบริเวณผิวน้ำ ปลาเพศผู้จะรัดตัวเมียบริเวณช่องท้องอวัยวะเพศ จากนั้นไข่ก็จะหลุดออกมา พร้อมกับเพศผู้จะตามไปฉีดน้ำเชื้อเข้าผสม และเพศผู้จะตามลงไปใช้ปากอมไข่ แล้วว่ายน้ำขึ้นมาพ่นไข่ไว้ในหวอด เมื่อสิ้นสุดการวางไข่ ปลาเพศผู้จะทำหน้าที่ดูแลไข่เพียงลำพัง และจะไล่ต้อนปลาเพศเมียไปอยู่ในมุมหนึ่งของภาชนะ หลังจากนั้นรีบนำปลาเพศเมียออกจากภาชนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาเพศเมียกินไข่ ปล่อยให้พ่อปลาดูแลไข่เพียงลำพัง จนลูกปลาฟักเป็นตัว จากนั้นเมื่อลูกปลาฟักเป็นตัวได้ประมาณ แปดถึงเก้า วัน จึงนำปลาตัวผู้ออกเพื่อไม่ให้กินลูกปลา ไข่ปลากัดจะเริ่มฟักเป็นตัวหลังจากได้รับผสมน้ำเชื้อประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง โดยในช่วงแรกจะมีถุงอาหารติดตัวมาด้วย ดังนั้นช่วง สามถึงสี่ วันแรกจึงยังไม่ต้องให้อาหาร แล้วจึงเริ่มมาให้ตัวอ่อนไรแดง ต่อมาเปลี่ยนเป็นไรแดงโตเต็มวัย เลี้ยงไว้จนกระทั่งปลาสามารถกินลูกน้ำได้ และผู้เลี้ยงสามารถแยกเพศปลาได้เมื่ออายุประมาณ หนึ่ง เดือน จากนั้นเมื่อปลาอายุประมาณ สอง เดือนขึ้นไปจึงเริ่มฝึกให้กินอาหารเม็ด สำหรับปลากัดป่า มูลค่าทางเศรษฐกิจอาจเริ่มต้นตั้งแต่หลักสิบบาทถึงหลักพันบาท ขึ้นอยู่กับความสวยงามของสายพันธุ์และความต้องการของตลาด
ครับและหลังจากที่พวกเราได้พาทุกท่านไปทำความรู้จักกับการเพาะพันธุ์ปลากัดป่ากันแล้ว ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านที่กำลังสนใจทำธุรกิจเกี่ยวกับปลากัดป่านะครับ ครับและสุดท้ายนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ